หากกล่าวถึงวัฒนธรรมที่สาบสูญของโลกอีกวัฒนธรรมหนึ่ง นั่นก็คือราปานุยที่อาศัยอยู่บนเกาะอีสเตอร์ ดินแดนรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยม มีพื้นที่เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางกิโลเมตรอันโดดเดี่ยวอ้างว้างและห่างไกลในมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะอีสเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของประเทศชิลี แต่ตั้งอยู่ห่างจากชิลีแผ่นดินใหญ่ถึงร่วม สามพันหกร้อย กิโลเมตรส่วนเกาะเพื่อนบ้านที่ถือว่าตั้งอยู่ใกล้กับเกาะอีสเตอร์มากที่สุด อยู่ห่างออกไปไกลถึงร่วม สองพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว นอกจากตำแหน่งของเกาะที่ดูห่างไกลจากสังคมอื่นแล้ว อีกหนึ่งความน่าทึ่งของเกาะแห่งนี้อยู่ที่รูปสลักหินที่เรารู้จักกันดี นามว่าโมอาย ที่กระจัดกระจายอยู่บนเกาะอีสเตอร์ถึงเกือบ เก้าร้อย ตัว บางตัวตั้งเรียงกันอย่างสวยงามเป็นหมู่คณะ บางตัวตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวและมีอีกไม่น้อยที่ล้มระเนระนาดประหนึ่งถูกทิ้งร้างไร้คนเหลียวแล ความมหัศจรรย์ของรูปสลักลึกลับและชนเผ่าปริศนาที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะอันห่างไกลนี้ทำให้นักโบราณคดีสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของชาวราปานุยเป็นอย่างยิ่ง จินตนาการดูนะคะว่าในปัจจุบันการเดินทางไปยังเกาะอีสเตอร์ไม่ได้ยากเย็นจนเกินไปด้วยว่ามีเที่ยวบินออกจากเมืองซานติเอโกประเทศชิลีมาลงบนเกาะที่ห่างไกลนี้โดยตรงแถมใช้เวลาบินเพียงแค่ประมาณ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าลองย้อนกลับไปในอดีตเมื่อหลายร้อยหลายพันปีก่อน การเดินทางหลายพันกิโลเมตรข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วชาวราปานุยที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบนเกาะแห่งนี้เป็นกลุ่มแรกๆ เข้ามาด้วยวิธีการไหน พวกเขาเป็นใครและมีความเกี่ยวข้องกับรูปสลักโมอายปริศนาอย่างไร ถ้าหากพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านเดินทางไปยังเกาะอีสเตอร์อันห่างไกล เพื่อออกค้นหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดีมั่นใจก็คือชนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบนเกาะอีสเตอร์อันแสนโดดเดี่ยวนี้จะต้องเป็นนักเดินเรือที่เก่งกาจเป็นแน่ แต่คำถามที่นักโบราณคดียุคแรกเริ่มยังคงฉงนกันอยู่นั่นก็คือนักเดินเรือกลุ่มนี้เป็นใครระหว่างชาวโพลินีเซียจากหมู่เกาะทางทิศตะวันตกของเกาะอีสเตอร์ กับชนเผ่าดึกดำบรรพ์อเมริกาใต้โบราณทางทิศตะวันออก ดังที่มีการเสนอกันว่าได้พบรูปสลักหน้าตาคล้ายกับโมอายจากนครติอาวานาโกบนเทือกสูงของประเทศโบลิเวีย สุดท้ายแล้วเหล่าบรรพชนของชาวเกาะอีสเตอร์จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกกันแน่ ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักสำรวจชาวนอร์วีเจียนนามว่าทอร์เฮเยอร์ดานได้ทดลองออกเดินทางจากชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยแพไม้ไผ่คอนติกิ การออกสำรวจของทอร์เฮเยอร์ดานในครั้งนั้นแสดงให้เห็นว่าการล่องแพจากทะเลฝั่งอเมริกาใต้ไปยังเกาะอีสเตอร์ด้วยการใช้แพเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ และนั่นจึงทำให้นักวิชาการในยุคแรกเริ่มเสนอว่าบางทีชาวราปานุยอาจเดินทางมาจากทวีปอเมริกาใต้ก็เป็นได้ ถึงอย่างนั้นผลการวิจัยล่าสุดไม่ได้สนับสนุนแนวคิดดั้งเดิมแต่กลับเสนอว่าชาวเกาะอีสเตอร์น่าจะเป็นชาวโพลินีเซียที่เดินทางมาจากหมู่เกาะทางทิศตะวันตกโดยใช้เส้นทางผ่านเกาะมังกาเรวามายังเกาะอีสเตอร์มากกว่า เมื่อทราบแล้วว่าชนกลุ่มแรกบนเกาะอีสเตอร์น่าจะเป็นชาวโพลินีเซียคำถามต่อไปก็คือแล้วพวกเขาเดินทางเข้ามาถึงเกาะแห่งนี้เมื่อไหร่กัน หลักฐานที่นักโบราณคดีค้นพบก็พอจะบ่งบอกได้ว่าชาวเกาะอีสเตอร์น่าจะอพยพเข้ามาบนเกาะแห่งนี้ในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พร้อมกับความสามารถทางด้านงานศิลป์และงานแกะสลักอันน่าทึ่ง เราทราบว่าพวกเขาต้องสามารถสร้างเรือแคนูที่ใช้เดินทางไกลในมหาสมุทรได้ ไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถเดินทางมาถึงเกาะอีสเตอร์อันห่างไกลได้แน่ บางทีความสามารถทางด้านงานฝีมืออาจส่งผ่านไปถึงความสามารถในการรังสรรค์รูปสลักหินหน้าตาคล้ายมนุษย์อย่างโมอายรวม เก้าร้อย ตัวบนเกาะแห่งนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อได้ฟังหลักฐานทางโบราณคดีกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตำนานของชาวเกาะอีสเตอร์ที่พูดถึงต้นกำเนิดของพวกเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ชาวเกาะอีสเตอร์เชื่อว่าบรรพบุรุษของเขามีนามว่าโฮตูมาตัวได้เดินทางมายังเกาะแห่งนี้ด้วยเรือแคนูคู่หนึ่ง บนเรือลำนั้นบรรทุกบรรดาเชื้อพระวงศ์พร้อมด้วยเหล่าสัตว์นานาชนิด น้ำจืด อาหารและพันธุ์พืชเข้ามาบนเกาะ นักโบราณคดีพบว่าตำนานความเชื่อเกี่ยวกับการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลของเหล่าบรรพชนแห่งเกาะอีสเตอร์นั้นได้สะท้อนออกมาในวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างชัดเจน ผ่านการสร้างบ้านในรูปทรงคล้ายกับเรือแคนูคว่ำที่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่บนเกาะในปัจจุบัน สำหรับชาวเกาะอีสเตอร์เองพวกเขาเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเตปิโตโอเตเฮนัว ซึ่งมีความหมายว่าสะดือของโลกแต่ก็ยังสามารถสื่อความหมายว่าการอวสานของโลกได้ด้วยเช่นกัน สำหรับคำว่าราปานุยไม่ได้เป็นภาษาที่ชาวโพลินีเซียโบราณใช้เรียกตัวเองแต่อย่างใด ผู้ที่เรียกชาวเกาะอีสเตอร์ว่าราปานุยก็คือกะลาสีเรือชาวตาฮิตี ที่ต้องการแยกความแตกต่างระหว่างเกาะอีสเตอร์กับอีกเกาะหนึ่งที่ชื่อว่าราปาอิตี ซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลออกไปทางทิศตะวันตกหลังจากนั้นเป็นต้นมาคำว่าราปานุยได้กลายมาเป็นที่รู้จักในฐานะคำเรียกตัวแทนของชนเผ่าและวัฒนธรรมโบราณบนเกาะอีสเตอร์ บางครั้งก็ยังใช้เรียกแทนชื่อของเกาะอีสเตอร์เองด้วยเช่นกัน ส่วนที่มาของชื่อเกาะอีสเตอร์ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะหลังจากที่ชาวโพลินีเซียเข้าไปตั้งถิ่นฐานบนเกาะแห่งนี้ได้ไม่กี่ร้อยปี ก็เริ่มมีชาวยุโรปเดินทางเข้ามาเยือนบ้าง ชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เข้าไปถึงเกาะของชาวราปานุยเป็นชาวดัตช์นำโดยกัปตันนักเดินเรือนามว่าจาคอบร็อกเกวีน และด้วยว่าวันที่เรือของเขาเข้าเทียบท่าเกาะแห่งนี้เป็นวันที่ ห้า เมษายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ซึ่งตรงกับวันอีสเตอร์พอดี จาคอบจึงไม่ได้คิดอะไรมาก และก็เรียกเกาะแห่งนี้ตามวันที่เขาได้ค้นพบว่าเกาะอีสเตอร์นั่นเอง หลังจากการเข้ามาของกัปตันจาคอบในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ก็มีชาวยุโรปเข้ามาสำรวจเกาะอีสเตอร์อีกสามครั้ง หลักๆก็คือนักเดินเรือชาวสเปนในช่วงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ตามด้วยนักเดินเรือชาวอังกฤษนำโดยกัปตันเจมส์คุกในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ปิดท้ายด้วยคณะเดินเรือของประเทศฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บันทึกของกัปตันเจมส์คุกเกี่ยวกับการเดินทางไปยังเกาะอีสเตอร์ที่ออกตีพิมพ์ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั้น ถือได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในนั้นเขาได้เขียนอธิบายเอาไว้ว่าชาวเกาะอีสเตอร์เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีความสุขกับการแลกเปลี่ยนสินค้าและอาหารกับเสื้อผ้าของคณะเดินเรือเป็นอย่างยิ่ง ภาพวาดของชาวยุโรปยุคแรกเริ่มที่เข้าไปสำรวจเกาะอีสเตอร์ในช่วงนี้แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและรูปร่างหน้าตาของชาวราปานุยดั้งเดิม ถือเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อวงการโบราณคดีเกาะอีสเตอร์ในปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้นกลุ่มนักเดินเรือชาวยุโรปเหล่านี้ก็ไม่ได้ออกสำรวจเกาะนั้นจนถ้วนทั่ว เป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจไม่ได้ไปสำรวจถึงเหมืองหินอันเป็นสถานที่แกะสลักโมอายเสียด้วยซ้ำหนึ่งในคำถามที่นักสำรวจตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับโมอายก็คือ พวกเขาพบว่าบนเกาะอีสเตอร์ขาดแคลนไม้คุณภาพดีที่จะใช้ในการรังสรรค์งานหินที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายโมอาย พวกเขาจึงยังคงฉงนสงสัยว่าชาวเกาะอีสเตอร์นั้นแกะสลักและเคลื่อนย้ายรูปสลักโมอายหลายร้อยตัว ในสภาพแวดล้อมที่ทรัพยากรไม่เอื้ออำนวยได้อย่างไร ก่อนจะไปถึงเรื่องราวของโมอายที่เป็นผลงานโดดเด่นบนเกาะอีสเตอร์ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าชาวราปานุยดั้งเดิมมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรกันบ้าง น่าเสียดายที่ข้อมูลเกี่ยวกับเกาะอีสเตอร์ส่วนใหญ่มักเน้นไปที่อนุสาวรีย์หินอย่างโมอายมากกว่าผู้ที่รังสรรค์โมอายขึ้นมา เราจึงไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับชาวราปานุยดั้งเดิมมากนัก นักโบราณคดีในยุคแรกเริ่มบางท่านถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าชาวราปานุยเป็นผู้รังสรรค์โมอายขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า แต่ในปัจจุบันนักโบราณคดีก็เสนอว่าวัฒนธรรมราปานุยดั้งเดิมนี่แหละที่สร้างโมอายขึ้นมา แต่พวกเขาเริ่มหายออกไปตั้งแต่ช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ถึงคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แล้ว หนึ่งในสาเหตุของปัญหานี้เกิดจากการที่ชาวยุโรปเริ่มเข้าไปบนเกาะนำเอาโรคเรื้อนและไข้ทรพิษไปแพร่บนเกาะโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนั้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ยังมีพ่อค้าทาสชาวเปรูเดินทางเข้ามากวาดต้อนชาวอีสเตอร์ออกไปเป็นทาส สุดท้ายแล้ววัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวราปานุยก็หายสาบสูญไปในที่สุด ด้วยเหตุนี้การทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวราปานุยจึงต้องอาศัยการศึกษาจากวัฒนธรรมใกล้เคียงบนเกาะแห่งอื่นของชาวโพลินีเซีย นักโบราณคดีพอจะตีความได้ว่าสังคมของชาวราปานุยนั้นนับถืออาริคิโมเป็นผู้นำสูงสุด หน้าที่หนึ่งของอาริคิโมก็คือการติดต่อกับเทพเจ้าและพลังเหนือธรรมชาติ ตำแหน่งสำคัญรองจากอาริคิโมก็คือหัวหน้าเผ่า ทำหน้าที่ดูแลเผ่าต่างๆ นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานของชนเผ่าประมาณสิบเผ่าบนเกาะอีสเตอร์ อีกสิ่งหนึ่งที่ทราบก็คือชาวราปานุยถือว่าอาชีพช่างฝีมือเป็นอาชีพที่มีเกียรติเป็นอย่างยิ่ง จึงอาจเป็นไปได้ว่าอาชีพนี้มีความเกี่ยวข้องกับการแกะสลักโมอายนั่นเอง ทว่านับตั้งแต่ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมา ตำแหน่งอาริคิโมก็กลายเป็นเพียงแค่ตำแหน่งในนาม ขุมอำนาจที่แท้จริงของผู้นำสูงสุดแห่งชนเผ่าราปานุยตกเป็นของผู้ชนะจากเทศกาลไล่ล่าตามหาไข่นกนางนวลแกลบดำบนเกาะโมโตนุย ซึ่งเป็นเกาะขนาดเล็กตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะอีสเตอร์ เทศกาลนี้เกี่ยวโยงกับตำนานที่รู้จักกันในชื่อตำนานมนุษย์นก ที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าเทพเจ้าที่มีชื่อว่ามาเกะมาเกะคือเทพเจ้าผู้สร้างมวลมนุษยชาติ พระองค์คือตัวแทนของเทพเจ้าแห่งตำนานมนุษย์นกที่ชาวเกาะอีสเตอร์ผู้ต้องการขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดจะต้องแข่งกันออกตามล่าหาไข่นกนางนวลแกลบดำนี้เพื่อนำไข่ใบนั้นกลับมาถวายแด่เทพเจ้าบริเวณหน้าผาที่เรียกว่าโอรองโกบนเกาะอีสเตอร์ ใครที่ทำได้เป็นคนแรกก็จะได้รับตำแหน่งมนุษย์นกหรือที่เรียกในภาษาของชาวราปานุยว่าแทนกาทามานูไปเป็นรางวัลนั่นเอง แต่ภารกิจการออกเดินทางไปเก็บไข่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเผชิญก็คือการว่ายน้ำข้ามทะเลจากเกาะอีสเตอร์ไปยังเกาะโมตูนุย นอกจากความยากลำบากของการว่ายน้ำฝ่าคลื่นในทะเลแล้ว ระหว่างทางก็ยังมีอันตรายและอุปสรรคมากมายโดยเฉพาะปลาฉลามที่จ้องจะงาบผู้เข้าแข่งขันไปเป็นอาหารอันโอชะ นั่นหมายความว่าผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะสามารถรอดพ้นจากคมเขี้ยวของปลาฉลามและอุปสรรคจากคลื่นลมแรงในทะเล จนสามารถค้นพบไข่นกนางนวลแกลบดำตามที่ปรารถนา เมื่อพบแล้วเขาก็ต้องว่ายน้ำนำไข่อันเปราะบางฝ่าอุปสรรคกลับมาถวายแด่เทพเจ้าบนหน้าผาแห่งโอรองโกได้อย่างปลอดภัยด้วยดังนั้นชาวเกาะราปานุยจึงยอมรับให้กับผู้ชนะจากเทศกาลนี้ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของพวกเขาอย่างเต็มใจ ถึงแม้ว่าผู้นำแห่งชนเผ่าราปานุยบนเกาะอีสเตอร์จะแข็งแกร่งและทรงอำนาจมากเพียงใด สุดท้ายแล้วการบริหารจัดการบนเกาะอันห่างไกลและโดดเดี่ยวนี้ต้องพึ่งพาทรัพยากรบนเกาะอีสเตอร์ที่มีขนาดพื้นที่เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางกิโลเมตรนี้เป็นหลัก น่าเสียดายที่ทรัพยากรของเกาะแห่งนี้มีไม่มากนัก โดยเฉพาะอาหารอย่างเช่นปลาหรือพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เพาะปลูกได้ไม่หลากหลายด้วยสภาพอากาศของเกาะไม่เอื้ออำนวย ถึงอย่างนั้นทรัพยากรเกี่ยวกับการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมกลับอุดมสมบูรณ์มากกว่า เป็นผลมาจากเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดเมื่อหลายแสนปีก่อน ทำให้พื้นที่ของเกาะนี้อุดมไปด้วยหินนานาชนิด ทั้งหินภูเขาไฟอันอ่อนนุ่มและหินแข็งต่างๆที่ใช้สำหรับทำเครื่องมือเช่นขวานหิน เพื่อใช้ในงานแกะสลัก โมอายส่วนใหญ่แกะสลักจากหินภูเขาไฟจากเหมืองหินที่ชื่อว่าราโนรารากูตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวเกาะ ส่วนมวยผมที่เรียกว่าปูเกาสีแดงบนศีรษะของโมอายนั้น แกะสลักโดยใช้ตะกรันภูเขาไฟจากเหมืองหินที่ชื่อว่าพูนาเพา ตั้งอยู่อีกมุมหนึ่งของเกาะ คนละทิศกับเหมืองหินราโนรารากูที่ใช้แกะสลักโมอาย อีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือชาวราปานุยสวมหมวกปูเกาขึ้นไปบนศีรษะของโมอายได้อย่างไร รูปสลักโมอายทิ้งปริศนาเอาไว้ให้นักโบราณคดีมากพอๆกับปริศนาของชนเผ่าที่รังสรรค์โมอายขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดีมั่นใจมากที่สุดก็คือผู้ที่ลงมือแกะสลักและชักลากโมอายไปตั้งยังตำแหน่งต่างๆของเกาะนั้นไม่ใช่อารยธรรมล้ำยุคจากต่างดาวตามที่ทฤษฎีสมคบคิดนิยมนำเสนอ แต่ช่างศิลป์ฝีมือเยี่ยมเหล่านี้คือชนเผ่าราปานุยที่อาศัยอยู่บนเกาะอีสเตอร์นั่นเอง โมอายจำนวนมหาศาลกว่า เก้าร้อย ตัวถูกแกะสลักขึ้นในช่วงระหว่างปีคศหนึ่งพันสองร้อย ถึงคศหนึ่งพันหกร้อย โดยที่โมอายราว สามร้อย ตัวถูกชักลากไปตั้งอยู่บนอาฮูหรือฐานของโมอายริมชายฝั่งของเกาะ บ้างก็ตั้งอยู่เป็นหมู่คณะ บ้างก็ตั้งอยู่เพียงตัวเดียว น่าเสียดายนะคะที่จนถึงปัจจุบันนักโบราณคดียังคงไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่าชนเผ่าราปานุยสร้างโมอายขึ้นมาเพื่ออะไร แต่แนวคิดที่นักโบราณคดีเสนอกันก็คือโมอายทำหน้าที่เป็นตัวแทนเหล่าบรรพชนของชาวราปานุยบนเกาะอีสเตอร์ รูปสลักส่วนใหญ่มักจะหันหน้าเข้าด้านในเกาะ ทั้งนี้ก็เพื่อเฝ้าดูแลเหล่าสมาชิกของชนเผ่าบนเกาะอีสเตอร์นั่นเอง ชาวราปานุยยังเชื่อกันว่ารูปสลักเหล่านี้สามารถมอบพลังอำนาจหรือมานาให้กับพวกเขาได้ด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งคำถามที่เกี่ยวกับโมอายที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ก็คือถ้าผู้ที่แกะสลักและขนย้ายโมอายไปวางยังอาฮูและสถานที่ต่างๆทั่วทั้งเกาะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรืออารยธรรมลี้ลับจากนอกโลกแล้ว ชนเผ่าอีสเตอร์ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาจะขนย้ายโมอายขนาดใหญ่ น้ำหนักร่วมสิบตันเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรจากเหมืองหินที่ราโนรารากูไปยังอาฮูต่างๆทั่วทั้งเกาะอีสเตอร์ได้อย่างไร ทั้งๆที่บนเกาะแห่งนี้ขาดแคลนไม้อันเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการเคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์ขนาดยักษ์ดังเช่นโมอาย ถ้าลองถามชาวเกาะอีสเตอร์เองพวกเขาก็มีตำนานที่ฟังดูน่าทึ่งว่าไม่เห็นจะยากอะไรเลย เพราะว่าโมอายเหล่านี้ล้วนเดินไปยังอาฮูกันเองทั้งนั้นแหละ แล้วโมอายที่เป็นหินทั้งแท่งจะสามารถเดินไปเดินมาเองได้อย่างไร นักโบราณคดีที่ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายโมอายให้คำตอบที่น่าสนใจเอาไว้ ว่าบางทีตำนานที่บอกว่าโมอายสามารถเดินได้เองนั้น อาจเกี่ยวข้องกับวิธีการขนย้ายโมอายของชาวเกาะอีสเตอร์ด้วยก็เป็นได้ แรกเริ่มเดิมทีนักโบราณคดีเสนอว่าชาวเกาะราปานุยอาจใช้ท่อนไม้ทรงกระบอกมาวางเรียงกัน เพื่อเป็นฐานล้อประหนึ่งลูกกลิ้ง เมื่อวางโมอายนอนลงบนท่อนไม้ก็จะช่วยขับเคลื่อนโมอายไปด้านหน้าได้ แต่แนวคิดนี้อาจจะขัดกับข้อเท็จจริงที่ว่าไม้บนเกาะอีสเตอร์เป็นทรัพยากรที่หาได้ยากยิ่ง ดังนั้นนักโบราณคดีจึงจับเอาตำนานการเดินได้เองของโมอายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตีความหาวิธีการเคลื่อนย้าย และผลลัพธ์ออกมาน่าทึ่งทีเดียว เพราะนักโบราณคดีสามารถเคลื่อนย้ายโมอายโดยดูเสมือนประหนึ่งว่าโมอายกำลังเดินไปข้างหน้าได้จริงๆซะด้วย โดยวิธีนี้ประกอบไปด้วยทีมขนย้ายทั้งหมดสามทีม แต่ละทีมจะควบคุมเชือกที่มัดติดกับตัวโมอายที่อยู่ในลักษณะตั้งตรง ทีมแรกและทีมที่สองควบคุมทางด้านซ้ายและขวาของโมอาย ส่วนทีมที่สามควบคุมอยู่ด้านหลัง การเคลื่อนย้ายโมอายจะกระทำโดยการดึงและปล่อยเชือกตามจังหวะสัญญาณ เพื่อโยกให้โมอายค่อยๆขยับ เสมือนว่ากำลังเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ จนถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการ แต่ถึงอย่างนั้นวิธีการขนย้ายโมอายเช่นนี้ยังไม่ถือว่าเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องที่สุดแต่อย่างใด นี่เป็นเพียงแค่สมมติฐานที่นักโบราณคดีเสนอกันว่าน่าจะเป็นไปได้ โดยว่าแนวคิดนี้สามารถอธิบายถึงการเดินของโมอายในตำนานได้อย่างชัดเจนนั่นเอง นอกจากโมอายที่วางอยู่บนแท่นอาฮูแล้ว บนเกาะอีสเตอร์ยังมีโมอายอีกไม่น้อยที่ปรากฏออกมาเพียงแค่ศีรษะ แต่เมื่อทำการขุดเอาดินโดยรอบศีรษะของโมอายออกมา พบว่าแท้จริงแล้วใต้ผิวดินยังมีส่วนของลำตัวฝังเอาไว้ด้วย ซึ่งรูปร่างลักษณะของโมอายที่ถูกฝังดินเอาไว้นั้น เมื่อขุดให้เห็นร่างกายเต็มตัวแล้วก็พบว่ามีลักษณะแทบจะไม่แตกต่างจากโมอายที่ตั้งอยู่บนฐานของอาฮูเลย บริเวณแผ่นหลังของโมอายที่จมดินอยู่มีลวดลายแกะสลักเป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งดูแปลกตา ส่วนด้านหน้าบริเวณหน้าท้องของโมอายก็ปรากฏภาพของมือทั้งสองข้างที่กำลังวางแนบไปกับหน้าท้องเหมือนกับกลุ่มรูปสลักโมอายบนฐานของอาฮูเช่นกัน ถึงอย่างนั้นโมอายที่ได้รับการสลักขึ้นมาเกือบเก้าร้อยตัวก็ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์ทุกตัวแต่อย่างใด นักโบราณคดีค้นพบโมอายที่ยังแกะสลักไม่เสร็จตอนอยู่ในเหมืองหินอีกเป็นจำนวนมาก แถมยังมีโมอายที่ถูกทิ้งเอาไว้ระหว่างทางขณะขนย้ายไปยังตำแหน่งที่ตั้งอีกไม่น้อยเลยทีเดียว ประเด็นนี้นักโบราณคดีเสนอว่าบางทีชาวราปานุยอาจจงใจทิ้งโมอายบางตัวเอาไว้ในเหมืองหิน เพื่อใช้โมอายเหล่านั้นในฐานะเครื่องประดับตกแต่งเหมืองหินก็เป็นได้ นอกจากการขนย้ายโมอายแล้ว อีกหนึ่งคำถามที่นักโบราณคดีต่างสงสัยไม่แพ้กัน นั่นก็คือมวยผมรูปทรงกระบอกหรือหมวกปูเกาสีแดงสดบนศีรษะของโมอายที่แกะสลักจากเหมืองหินพูนาเพานั้น ถูกสวมลงไปบนศีรษะของโมอายที่มีความสูงร่วม สิบ เมตรได้อย่างไร งานวิจัยในปีคศสองพันสิบแปด พบว่าปูเกาเหล่านี้ถูกนำมาสวมให้กับโมอายหลังจากที่โมอายถูกนำมาตั้งเอาไว้ยังสถานที่ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วชาวราปานุยใช้วิธีการสร้างเนินดินให้ห่างจากโมอายออกมาราว สี่สิบห้า เมตร ด้วยมุมชันราว สิบสอง องศา หลังจากนั้นจะใช้วิธีการชักรอก โดยจะมัดปลายด้านหนึ่งของเชือกที่ทำจากพืชที่ขึ้นอยู่ดาษดื่นบนเกาะอีสเตอร์เอาไว้กับเสาด้านบนสุดของเนินดิน หลังจากนั้นก็จะจับปูเกาทรงกระบอกตั้งขึ้นในท่าพร้อมกลิ้ง จัดแจงร้อยเส้นเชือกอ้อมไปด้านหลังปูเกาแล้วดึงปลายเชือกอีกด้านให้หมวกทรงกระบอกค่อยๆกลิ้งขึ้นเนินไปเรื่อยๆ จนขึ้นมาถึงตำแหน่งของศีรษะ และค่อยๆวางหินปูเกาลงในตำแหน่งที่ต้องการ จากการคำนวณด้วยความรู้ทางวิชาฟิสิกส์ พบว่าวิธีการนี้สามารถช่วยขนย้ายปูเกาขึ้นไปบนเนินได้โดยใช้คนงานเพียงแค่ราว สิบห้า คนเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรการชักรอกเพื่อกลิ้งปูเกาขึ้นไปสวมบนศีรษะของโมอายดังที่กล่าวไปนี้ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ถูกเสนอออกมาเพียงเท่านั้น ยังไม่ใช่การสรุปเป็นคำตอบสุดท้ายว่าชนเผ่าบนเกาะอีสเตอร์เมื่อหลายร้อยปีก่อนเคยใช้วิธีนี้สวมปูเกาให้กับโมอายจริงๆหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจประการสุดท้ายของชาวราปานุยบนเกาะอีสเตอร์แห่งนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของตัวเขียนที่เรียกว่ารองโกรองโก คำว่ารองโกรองโกในภาษาของชาวราปานุยแปลว่าบทสวด นักโบราณคดีค้นพบจารึกที่เขียนด้วยอักขระรองโกรองโกทั้งหมดราว ยี่สิบเก้า ชิ้น อักขระเหล่านี้ได้รับการแกะสลักลงบนแผ่นไม้โดยใช้วัสดุปลายแหลม เช่นฟันฉลาม หินออบซิเดียน หรือกระดูกนก ฝากลวดลายลงบนพื้นผิวของวัสดุ นักวิชาการค้นพบจารึกอักขระรองโกรองโกที่แตกต่างกันมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว อักขระแต่ละตัวเป็นอักษรภาพที่อาจทำหน้าที่แทนเสียงแต่ละเสียง สิ่งที่น่าสนใจของอักขระนี้อยู่ที่วิธีการอ่านที่แตกต่างออกไปจากการอ่านหนังสือในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง เพราะขณะที่ตัวอักษรส่วนใหญ่อ่านจากซ้ายไปขวาจากด้านบนลงด้านล่าง หรืออาจจะมีการอ่านจากขวาไปซ้ายบ้าง แต่อักขระรองโกรองโกอ่านด้วยวิธีที่เรียกว่ารอยไถวกกลับ ที่เริ่มอ่านจากบรรทัดล่างสุดจากซ้ายไปขวา เมื่ออ่านจนจบต้องตีลังกาแผ่นจารึก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วอ่านบรรทัดถัดไปจากซ้ายไปขวา หลังจากนั้นก็ตีลังกาแผ่นจารึก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีกครั้ง เพื่ออ่านบรรทัดที่สาม ทำเช่นนี้เรื่อยไปจนจบแผ่น ชวนให้ปวดเศียรเวียนเกล้ายิ่งนัก น่าเสียดายที่จนถึงปัจจุบันมีเพียงแค่ทฤษฎีและสมมติฐานเกี่ยวกับการตีความหมายของอักขระรองโกรองโกเท่านั้น และยังไม่พบทฤษฎีใดที่เป็นที่ยอมรับจากนักวิชาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงทำให้ข้อความที่บันทึกเอาไว้บนชิ้นงานทั้ง ยี่สิบเก้า ชิ้นยังคงเป็นความลับให้กับนักภาษาศาสตร์พยายามไขปริศนาของชนเผ่าราปานุยที่สาบสูญกันต่อไป และถ้าปริศนาแห่งอักขระรองโกรองโกถูกไขจนกระจ่างเมื่อไหร่ บางทีเราก็อาจจะเข้าใจความลับของต้นกำเนิดแห่งชนเผ่าราปานุย รวมทั้งจะได้เห็นภาพรวมเรื่องราวของรูปสลักโมอาย และตำนานมนุษย์นกได้อย่างแจ่มชัดยิ่งขึ้นกว่าทุกวันนี้ก็เป็นได้